Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random ค่ะ เช่นเคยนะ ก๊อฟก็จะลงให้ทุกวันนะคะ เช็คพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณรักนะ หรือคนที่คุณมีประเด็นกันอยู่ก็แล้วแต่นะคะ พลังงานในแต่ละ topic แต่ละวันก็อาจจะเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องลองเข้ามาฟังกันดูว่าใช่เรื่องราวของคุณหรือไม่นะคะ ถ้าตรง ถ้าใช่ ก็ดูต่อไปจนจบ แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องราวคุณก็เลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นๆได้นะคะ หรือจะฟังเป็นแนวทาง ฟังเป็น guideline นะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นฟังแล้วไม่อินไม่ซีเรียสกันจนมากเกินไปละกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นค่าครูให้กอล์ฟนิดนึง เป็นกำลังใจให้หมอดูนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ ทำคลิปพลังงานบวกๆมาให้กับ เอฟ ซี กันในทุกๆวันนะ อ่ะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ให้กอล์ฟก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ กดคำว่าขอบคุณหรือคำว่า thanks ใต้คลิปจะมีเป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นรูปตัว S นะคะ เป็นรูปเหรียญน่ะอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องให้กอล์ฟกันนะคะ ทุกช่องทางนะ มาดูกันค่ะ แป๊บนึงนะคะ เตรียมอุปกรณ์น้ำ <laughs> เดี๋ยวน้ำมูกจะไหลไม่ใช่หรอ ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่มาไว้ใกล้ๆนะคะ เอามาดูกันค่ะ พลังงานวันนี้ Strength นะคะ รู้สึกจะมืดไปเนาะ ขอปรับแสงนิดนึง โอเค หนึ่งไม้เท้านะคะ อืม Tower ทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย พลังงานร้อนแรงมากเลย หนึ่งดาบ โอ้โห แดงเหลืองมาเลยนะเนี่ย พลังงานแบบสีแบบร้อนแรงมาก ควีนถือดาบ ใครทำไมดูดุจังเลย ทำไมมีพลังงานของความดุมากเลยอ่ะ คุณหรือเปล่าเนี่ยที่คุณเป็นพลังงานคุณหรือเปล่าที่มีความดุขนาดเนี้ยนะ พอดีโทษทีนะ ปรับสีหน้าจอกล้องอยู่ สีมันไอ้นี่ไปนั่นมา มันไม่โฟกัสนะคะ เก้าเหรียญ อืม พลังงานวันนี้สตรองนะคะ ร้อนแรงมาก เป็นหนุ่มสาวสายสตรองนะ สองถ้วย รักแหละ แต่แบบว่าฉันก็ต้อง justice นะคะ ฉันก็เป็นคนที่รักในความถูกต้องผดุงความยุติธรรม อะไรที่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องโดนเห็นแก่ตัว หรือต้องเสียเปรียบ หรือต้องทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ยอมนะ พลังงานวันนี้นะ The Empress เจ็ดดาบไม่ชอบการโกหก ไม่ชอบการหลอกลวง เก้าไม้เท้า โอ้โห ไฟลุกเลยอ่ะ คุณดูไพ่นะ อ่ะ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูใกล้ๆ คุณดูไพ่นะ ผู้หญิงคนนี้ตาเขม็งเลยอ่ะ แล้วพลังงานไพ่เนี่ย เป็นสีส้มแดงเนาะ เป็นพลังงานของความร้อน ความใจร้อน ความระอุ ความไม่ยอมคน นะ ไฟลุกเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหน้าไพ่วันนี้นะคะ ก๊อฟกำลังสัมผัสได้ว่า คุณกับคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะ จริงๆแล้วอะเป็นคนที่ต่างคนต่างไม่ค่อยยอมกันหรอก โอเคล่ะ เขาอาจจะเคยยอมคุณ หรือคุณอาจจะเคยยอมเขามาก่อนนะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าคุณก็เริ่มไม่ยอมแล้วนะ คุณดูไพ่สเตรนจ์เปิดมาใบแรกไง นั่งทับบนสิงโตเลยเห็นไหมคะ ฉันไม่กลัวนะ เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกแบบ อืม โอเคละ ยอมจะผิดจะถูก ฉันก็ยอมอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนเนี้ยพลังงานคุณมันโดดเด่นมากๆเลยอะ ตอนเนี้ยมันเป็นพลังงานคุณน่ะนะคะ โอเคแหละ ในบางคนอาจจะไว้เวอร์ซ่าได้ อาจจะเป็นพลังงานเขา แต่ก๊อฟรู้สึกว่ามันเป็นเซนส์ขึ้นมาว่าพลังงานวันเนี้ยมันเป็นของคุณ ความแบบความไม่กลัว ความหยิ่งผยอง ความรู้สึกว่าฉันสตรอง ฉันเข้มแข็ง เก้าเหรียญ ฉันอยู่ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างติสด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันนะ ลึกลับซับซ้อนเหมือนกัน บางครั้งเก็บความโกรธไว้ในใจจนทุกอย่างมันปะทุ จนทุกอย่างมันระเบิด จนทุกอย่างมันแบบหมดขีดความอดทนนั่นแหละ เจอดีกับฉันแน่ ซึ่งแน่นอนคุณเป็นคนที่รักแรง โกรธแรง เกลียดแรง เป็นแบบนี้ไหม เพราะไพ่เนี่ยเวลารักใครรักมาก รักจริง รักแบบถวายหัวเลยอะ ซื่อสัตย์มาก จริงจังจริงใจมาก ทุ่มเทมากนะคะ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทุ่มเททุกอย่าง แต่ขออย่างเดียว อย่าทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน อย่าโกหกกัน อย่าทำร้ายจิตใจกัน อย่าทรยศ อย่าหักหลังกันนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าคุณรักคุณก็รักนะ ไม่ว่าจะกับคนรักหรือจะกับเพื่อนหรือจะกับคนรอบข้าง แล้วคุณก็เป็นคนที่รักในความยุติธรรม อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล หรือคุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณจะรับไม่ได้เลยกับความเหลื่อมล้ำกับความอยุติธรรม เพราะไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมา อย่ามามีนอกมีใน อย่ามาแอบแฝง อย่ามาซ่อนเร้น อย่ามาโกหกปิดบัง เป็นคนฉลาด เป็นคนรู้ทันคนมากๆเลยไพ่วันนี้ นะคะ ฉลาดหลักแหลมมากๆอ่ะ บางครั้งแกล้งโง่ เพราะรัก บางครั้งรู้ทั้งรู้ นะคะ ว่าคนรักเราดีไม่ดียังไง ทำอะไรกับเรา โกหกอะไรเรารู้ แต่เลือกที่จะเก็บเพราะรัก เลือกที่จะทนก็เพราะรักอีกนั่นแหละ สองถ้วย แต่มันเหมือนกับ Tower มันมาไงคะ เวลาที่คุณระเบิด ก็พังพินาศเหมือนกันนะ พังย่อยยับนะ เพราะคุณก็ไม่ยอม นะคะ คุณจะเป็นคนที่ อดทนน่ะ นับหนึ่งถึงล้านยังได้เลย แต่ถ้าเมื่อใดถึงล้านแล้ว ทุกอย่างมันยังไม่ดีขึ้น เจอกัน เจอกันจริงนะ พลังงานวันเนี้ย พังกันไปแถบนึงอะ ฉันเจ็บเหรอ เธอก็ต้องเจ็บแหละ เธอทำให้ฉันโกรธใช่ไหม ทุกข์ใช่ไหม อดทนมาไม่เคยเห็นความดีใช่ไหม ได้ แต่วันใดฉันไม่ให้อภัย ถ้าวันใดฉันใจแข็งขึ้นมา อย่ามา แบบ ขอโทษขออภัยนะ ฉันไม่ยอม แต่ถ้าเธอจะกลับมา ถ้าเธอจะมาทำให้ดีขึ้น เธอต้องอยู่ใต้ อานัตของฉัน เธอต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาของฉัน เธอยอมฉันได้ไหมล่ะ คุณดูสิ เห็นไหม ควบคุมสิงโตได้อะ แล้วเฉิดฉายมีพลังมากๆ พลังงานวันนี้นะ ก็ว่าพลังงานคุณส่วนใหญ่ เอาจริงๆ นะคะ ส่วนใหญ่เป็นพลังงานคุณ หน้าไพ่วันนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ คนคนนี้เขาก็มีอีโก้ ไม่ได้ย่อหย่อนเลย เขาก็เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกัน เขาก็รู้สึกมีศักดิ์ศรี รักในศักดิ์ศรีเหมือนกัน นะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าความมีอีโก้ของเขาอ่ะ มันอาจจะเป็นแค่เปลือกนอก ที่เขาแสดงออกเพื่อที่จะ protect ตัวเอง ทำให้ดูเหมือนน่ากลัวน่าเกรงขาม แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เขากลัวคุณมากเลยนะ เขาทั้งกลัวคุณ เขาทั้งเกรงใจคุณ เขาทั้งรู้สึกแบบ อุ๊ย เวลาคุณระเบิดขึ้นมา หรือเวลาคุณโกรธขึ้นมา คุณน่ากลัว พลังงานวันเนี้ย คุณไม่ยอมอ่ะ เอาสิ มาสิ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน แต่เวลาคุณดี คุณก็เป็นแม่พระเลยนะ เป็นแม่พระ เป็นพ่อพระเลย The Empress เห็นไหม พลังงานสีเขียวมาใบเดียว นอกจากนั้นมีแต่แดงเหลือง คือมันเป็นพลังงานไพ่เนี่ย ไพ่สำหรับเนี่ยเขาจะสื่อถึงพลังงานด้วยนะ ว่า ตัวตนของคนที่เข้ามาดูมีความเป็นตัวตนยังไงบ้าง สีแดง สีเหลือง สีส้มพวกนี้มันเป็นความร้อนแรง ความใจร้อน สีเขียวก็จะเป็นความแบบ ความใจเย็น สีเขียวโทนฟ้าอะไรประมาณเนี้ย ความหนักแน่น ความมั่นคงอะไรประมาณเนี้ย สีโทนเนี้ย โทนม่วง โทนเขียว โทนฟ้าก็ยังโอเค นะคะ ถือว่ายัง ยัง ระงับเก็บความรู้สึกได้เก่ง แต่ส่วนใหญ่คือเก็บไม่ได้แล้วตอนเนี้ย พร้อมที่จะระเบิดทุกเมื่อ แน่นอนว่าเวลาคุณดี คุณดีมาก The Empress คุณดีกับเขามาก คุณจงรักภักดีซื่อสัตย์กับเขามากๆ ทุ่มเท เสียสละ นะคะ อบอ้อมอารี เมตตา ค้ำจุนโลกมากๆ ให้อภัยแล้วให้อภัยอีก แต่สุดท้ายแล้วคุณเป็นคนที่อาจจะถูกย่ำยีมาตลอด หัวใจแหลกสลายมาตลอด คุณเกลียดการทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ คุณเกลียดการทำอะไรที่ไม่ ไม่ยุติธรรมซื่อตรงกับคุณ พอเวลาคุณเจอบ่อยๆปุ๊บ สิ่งเหล่านี้ประสบการณ์มันทำให้คุณหล่อหลอมกลายเป็นคนที่เข้มแข็งโดยปริยายนึกออกไหม กลายเป็นคนที่คุณไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้ว คุณไม่กลัวแล้วปัญหาอะไรจะเกิดก็เกิด จะพังก็พัง จะดีก็ดี จะร้ายก็ร้าย จะจบก็จบ ไม่สน แต่ฉันจะสู้ สู้ด้วย ตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ได้ไม่เป็นไร ฉัน ฉันสู้ด้วยมันสมอง ฉันสู้ด้วยกฎหมาย ก็มีค่ะ นะคะ คุณเป็นคนฉลาดอะ แต่คุณจะเอาตัวรอดได้ทุกอย่างแหละ แต่ที่คุณยอมที่คุณแกล้งโง่ก็เพราะว่าคุณรัก คุณรู้สึกว่าบางครั้งนะ คุณแบบต้องการแค่ความจงรักภักดีอะนะคะ เห็นไหม บางครั้งคุณมองว่าคุณเลี้ยงสัตว์ผู้น่ารักหรือสุนัขยังจงรักภักดีกับคุณมากกว่าเลย บางคนคิดแบบนี้จริงๆนะคะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรประมาณนี้ยังดีกว่าเลี้ยงคนอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้หมายถึงว่ารวมทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามหรือคนรอบข้างนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่วันนี้ไพ่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า คนคนนั้นน่ะ คนที่มีอีโก้กับคุณมากมายเหลือเกิน เมื่อก่อนเขาอาจจะชอบเป็นฝ่ายควบคุมคุณ ชอบเล่นเกมกับคุณ ชอบควบคุมเกมนะคะ ควบคุมความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเชื่อเขาฟังเขานะ คุณจะต้องแบบเป็นแบบที่เขาต้องการ ถ้าคุณรักเขาคุณจะต้องยอมเขาอะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วตอนนี้บอกเลยนะ ยิ่งคุณเข้มแข็งมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณสตรองมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณรู้สึกว่าต่อให้ไม่มีเขาแล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองได้มากเท่าไหร่เนี่ย ไพ่เก้าเหรียญเนี่ย ยิ่งทำให้คนคนนี้เกรงกลัวคุณมากๆ กลัวคุณทิ้ง กลัวอารมณ์คุณ กลัวคุณโกรธ กลัวคุณพัง กลัวคุณตัดความสัมพันธ์ กลัวคุณเดินหนีเดินออกจากชีวิตเขาไป กลัวคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา ในอดีตเขาเคยมองว่าคุณอยู่ไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะ ทุกอย่างมัน มันกลับตาลปัตรแล้วอะ เขาเคยมองว่าคุณอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีเขาอะ แต่วันเนี้ยเขามองใหม่ค่ะ เขากลับกลายเป็นรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้นะ ถ้าคุณแบบ เพราะตอนเนี้ยคุณดูแข็งเหลือเกิน คุณดูไม่ยอมเหลือเกิน คุณดูแบบ ทำไมแบบ เออ ทำไมดูดุ ดูดุจังเลย ทำไมดูแบบ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนคุณจะเป็นคนที่อาจจะ ขี้ใจอ่อน แต่พลังงานวันนี้ก็บอกเลยว่า มีแต่ไม้เท้ากับดาบส่วนใหญ่นะ มีแต่ไม้เท้ากับดาบ มีไพ่ถ้วยมาแค่สองใบ อ่า มีไพ่ถ้วยมาแค่ใบเดียวสองถ้วยก็คือรัก คุณเป็นคนที่ยอมได้เพราะความรัก เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับความรัก สถาบันความรัก สถาบันครอบครัว คุณรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ถ้าเราเจอรักที่ดี แต่พอเวลาที่คุณเจอความรักที่ไม่ดีปุ๊บ มันทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ ที่เข้มแข็งกว่าเดิม ที่คุณมีมุมมองใหม่ๆ แล้วคุณเริ่มมีเกราะป้องกันตัวเองได้ดีมากๆ โปรเทคตัวเองได้ดีมากๆ เซฟตัวเองได้ดีมากๆ ในตอนนี้ทำให้เขาเข้าไม่ถึงใจคุณ เข้าไม่ถึงความรู้สึกของคุณ เข้าไม่ถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ว่าในความเป็นจริงแล้วอะ วิคุณเป็นยังไงกันแน่อะ เพราะว่าทำไมตอนนี้คุณดูถึงเปลี่ยนไปคนละคนเลยอะ แล้วคุณน่ะเป็นคนที่วางมาตรฐานแล้วนะ คุณจะมาแบบไม่มีมาตรฐานเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้คุณวางมาตรฐานแล้วมาตรฐานคุณจะต้องดีด้วย ถ้าคนคนนี้เป็นไปได้อย่างมาตรฐานที่คุณวางไว้โอเค เรายังคงพอที่จะอารุ่มอร่วยไปต่อกันได้ แต่อย่ามาก้าวล้ำ อย่ามาทำอะไรให้ฉันรู้สึกแบบว่าฉันกำลังโดน โดนกระทำอะไรที่โดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอยู่บ่อยๆ เพราะฉันจะไม่ยอม เพราะคุณเป็นคนรักศักดิ์ศรีเหมือนกัน คือคุณโดนมาจนคุณต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองอะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตอนเนี้ยเขาทั้งกลัวแล้วก็ทั้งเกรงใจคุณแบบสุดๆอะ กลัวคุณแบบโกรธ กลัวคุณดุ กลัวคุณแบบจะทะเลาะไหม คือต้องยอมคุณอะ ทำอะไรไม่ได้เพราะความรักเขาก็รักคุณไง กลับกลายเป็นเขามาเป็นฝ่ายยอมคุณนึกออกไหม เนี่ยแหละคือพลังงานของเขาในวันนี้ มาดูซิว่าแล้วในอนาคตเรื่องราวคุณกับเขามันจะลงเอยยังไง อืม เรื่องราววันนี้แบบสนุกอะ จริงๆนะ ก๊อฟรู้สึกแบบโอเคมากๆเลยเวลาที่ก๊อฟเห็นลูกดวง เอฟ ซี ที่มาดูแล้วพลังงานสตรองขนาดเนี้ย เพราะก๊อฟอยากให้ทุกคนเข้มแข็งอะ จริงๆนะ อยากให้คุณรักตัวเองกันแบบเนี้ยมากๆอะ อะ มาดูบทสรุปคุณกับเขากัน คิงถือเหรียญนะคะ สองเหรียญนะ สี่ไม้เท้า คิงถือไม้เท้านะคะ Judgment Justice หนึ่งดาบนะคะ คิงถือดาบ Knight ถือดาบ อืม หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ The Wheel of Fortune พลังงานดี พลังงานดี นะคะ แต่มี Judgment กับ Wheel of Fortune มา คือทุกอย่างมัน มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ รอจักรวาลจัดสรร รอ perfect timing รอวาระเวลา รอที่ทุกอย่างโชคชะตาจะเข้าข้างคุณแน่นอนในอนาคต ใครที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมมาโดยตลอด คุณจะได้รับ ใครที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โดนกระทำถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีมาตลอด คุณจะได้รับศักดิ์ศรีคุณคืนมา เพราะความเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ใจกล้า แล้วเป็นคนที่เหมือนกับแบบ พอถึงเวลาที่ต้องสู้คนเราอะเหมือนกับหัวชนฝานึกออกไหม เหมือนไม่มี ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ คุณรู้สึกว่าฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ฉันสู้แล้วกัน ฉันขอสู้ให้จนแบบจนตราบลมหายใจสุดท้ายของฉันน่ะ เหมือนกับวินาทีเนี้ย สู้กันแบบให้ตายกันไปข้างเลย แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ให้ใครมาทำลายความเป็นตัวตนสูญเสียความเป็นตัวตนของฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องนะคะ ให้คนคนนี้ของคุณให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะถ้าจะให้คุณเปลี่ยน คุณบอกเลยว่าคุณไม่เปลี่ยนแล้ว เพราะคุณเปลี่ยนเพื่อเขามานานมากพอแล้ว คุณได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ จักรวาลโชคชะตาจะมองเห็นในความรักของคุณ ในความดีของคุณ และทำให้คนคนนี้คิดได้นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ให้เขาเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ รู้ผิดชอบชั่วดีได้ แน่นอนว่าคุณจะได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ จักรวาลจะเมตตาคุณ จักรวาลเล็งเห็นแล้วมองเห็นแล้ว แล้วจะเนรมิตปาฏิหาริย์ความรักที่สวยงามมาให้กับชีวิตคุณนะ ซึ่งตอนนี้แน่นอน ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า คุณจงมีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว respect ตัวเอง เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเองนะคะ และขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในจักรวาลว่าสถานการณ์ทุกอย่างในอนาคตมันจะลงเอยด้วยดี มีสีไม้เท้ามาเห็นไหม ความสวยงามเห็นไหมคะ สีเขียวพลังงานสีเขียวมาแล้ว Wheel of Fortune มาด้วย ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่ค่ะในชีวิตรักของคุณ ตอนนี้มันอาจจะดูรุ่มร้อน มันอาจจะดูมีพลังงานความใจร้อนความ แต่ก็มีนะคนที่รู้สึกว่าเริ่มหนักแน่น เริ่มนิ่ง เริ่มวางเฉย ไม่เป็นไร นะ อดทน คุณเป็นคนที่มีความอดทน แต่ความอดทนบางคนคือหมดแล้วไง ถึงขีดจำกัด แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ สถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันจำเป็นจะต้องเกิด นะ ให้คุณจำไว้ว่ามันจำเป็นจะต้องเกิดเพื่อที่จะให้คุณและเขาได้เจอกับเส้นทางที่ดีกว่า หรือเพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้ ได้ตื่นรู้ ได้เจอบทเรียน เจอบททดสอบ ในขณะเดียวกันนะ มันก็เป็นผลดีกับตัวคุณ ทำให้คุณเป็นคนใหม่ ในเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าเดิม ที่ไม่เอาแต่นั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจจะเป็นจะตายที่ไม่มีเขาหรือที่เขาทำแบบนี้กับเราทำไมนะคะ เฝ้าโทษตัวเอง เฝ้าตำหนิติเตียนตัวเองว่าเป็นเพราะเราไม่ดีใช่ไหม เราไม่ perfect ใช่ไหม อะไรประมาณนี้ ไพ่อยากจะบอกว่าไม่ใช่ ทุกอย่างอ่ะ มันมีเหตุและผลนะคะ จักรวาลอาจจะต้องการให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิม และลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองให้มากขึ้น รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องการให้เขาคนนั้นมองเห็นคุณค่าในตัวคุณให้มากขึ้น มองเห็นคุณค่าในความรักที่คุณมีให้เขามากขึ้น แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้ความรักที่ดีกลับคืนมา ได้ครอบครัวที่อยู่ดีมีสุขกลับคืนมา ได้คนรักที่ดีนะคะ กลับคืนมา ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่คุณต้องรอให้เป็นเย็นให้ได้นะ ไม่ต้องรีบร้อน ช่วงเวลานี้ไพ่บอกว่า โอเคแหละ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อ่ะ ขอให้คุณสู้ ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณรอเห็นไหม ประตูถูกเปิดออกแล้ว คุณกำลังจะได้พบกับสิ่งดีๆ คุณกำลังจะได้พบกับหนทางที่ใช่สำหรับคุณ จักรวาลคอยช่วยเหลือคุณอยู่ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ บทสรุปคุณย่อมดี การก่อเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ความมั่นคงนะคะ ความจีรังยั่งยืน มันจะไม่มามีอะไรที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนแบบด้อยกว่า หรือคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องยอมอยู่ตลอด เพราะแค่เนี้ยเขาก็กลัวคุณมากๆแล้ว แล้วก็เกรงใจคุณมากๆแล้ว ในความเป็นจริงอ่ะ เขาเกรงใจแล้วก็กลัวคุณมาก แล้วยิ่งตอนนี้พลังงานคุณแบบว้าวมากอ่ะ เข้มแข็งสตรองอะไรขนาดนี้นะคะ ถือตะดาบนะ ยิ่งทำให้เขากลัวมากเลยแหละ นี่ก็คือหน้าไพ่วันนี้ที่อยากจะบอกคุณนะคะ ต่อมามาดู Oracle ลืมหยิบอีกแล้วแป๊บนึงนะ ก็ขอใช้สำหรับนี้แล้วกันนะ น้องผีเสื้อ ในการแนะนำคุณนะ Join in Living นะคะ Religion and Spirituality นะคะ คือจะบอกให้ว่าตอนนี้นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือแบบ ตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำก็คือการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ การเรียนรู้การเอาประสบการณ์อะแล้วก็มาทำให้จิตใจเราทำให้จิตวิญญาณของเรานะคะ พัฒนาขึ้นเติบโตขึ้น การเรียนรู้การอยู่กับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะสื่อสารกับ spirit guide นะคะ สปิริตของคุณได้ หรือกับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาได้ บางคนเชื่อในเรื่องพวกนี้นะ ไพ่บอกว่าให้คุณรอสัญญาณจากสวรรค์นะ ให้คุณรอสัญญาณบางอย่าง เดี๋ยวคุณน่ะ จะได้รับกับสิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่คุณรอคอยแน่นอน ตอนนี้ให้คุณอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ ให้คุณทำอะไรก็ตามแต่ให้คุณไปเข้าร่วมกับสิ่งที่มันดีๆอ่ะ อย่างเช่นพาตัวเองไปเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ ที่มันสรรสร้างนะคะ มีจินตนาการที่สดใสหรือการเข้าร่วมหรือการจอยอินเข้าร่วมเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันกับสปิริตของคุณกับ spirit guide ของคุณที่เขากำลังช่วยเหลือคุณให้คุณได้พบแนวทางที่ดี คุณต้องทำตัวให้กลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน แล้วคุณจะได้ guideline คุณจะได้การนำทางที่ดีจากเบื้องบนนะคะ มันจะวันนี้ค่อนข้างเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับจิตวิญญาณนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าไพ่เขาขึ้นมาประมาณนี้เกี่ยวกับ spiritual นะคะ แล้วก็การแบบเติบโตกันอย่างรู้อะไรประมาณนี้การตื่นรู้อะไรประมาณนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มาดูไพ่การข้อความกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ฉันหลงรักคุณครั้งแรกตั้งแต่ที่เราได้พบกัน ฉันก็อยากทำให้ทุกอย่างสมหวังสำเร็จไม่ต่างจากคุณนะคะ คุณคือคนในครอบครัวของฉัน เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริง ฉันเครียดท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจหลายๆอย่างในชีวิต ฉันอยากให้คุณเป็นฝ่ายง้อฉันบ้าง บางทีฉันก็เหนื่อยที่ต้องเป็นฝ่ายตามง้อคุณ อยากให้เราค่อยๆพูดจากัน ไม่ชอบการทะเลาะและใช้อารมณ์ เราควรให้เวลาซึ่งกันและกัน ให้มากกว่านี้คิดทบทวนให้ดีนะคะ คุณคือคนที่มีค่าเสมอในสายตาฉัน สับสนลังเลตัดสินใจเลือกไม่ได้จริงๆในตอนนี้ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันตรงข้ามกับความรู้สึกภายในใจส่วนลึกของฉัน เวลาที่ทะเลาะกันไม่ได้คุยกัน ฉันเหงาและทรมานมาก กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฉันเฝ้ารอวันที่เธอให้อภัย คุณคือภรรยาคือสามีพ่อและแม่ของลูกในอนาคตของฉัน ฉันจะไม่สัญญาแต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อกับคุณได้นะคะ แค่เห็นเธอมีความสุขมีเสียงหัวเราะเท่านี้ก็เพียงพอ อยากให้เราหันหน้ามาคุยกันเปิดใจคุยกันเข้าใจกันให้มากกว่านี้ ทุกสิ่งที่เธอให้มาฉันจะเก็บรักษาด้วยหัวใจของฉัน และภาพความทรงจำระหว่างเราสองคนยังคงงดงามเสมอไม่เคยเสื่อมคลาย นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณในตอนนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ